โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า AI girl นั่นเองนะครับผมซึ่งขนาดจอเกมนี้โคตรเล็กเลยนั่นเองนะครับก็มาวันนี้นะครับจะมาลองเล่นเกมนี้กันดูนั่นเองนะซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ทำมาจาก เอ ไอ นั่นเองนะครับตอนแรกตัวเกมนี้เคยวางขายในเอ่อ ดี แอล นั่นเองในของฝั่งญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ก็ตัวเกมนั้นน่าจะลบออกไปแล้วนั่นเองนะครับผมในด้านของเอ่อการเอาเกม เอ ไอ มาขายไม่ได้มั้งหรือยังไงก็ไม่รู้นะตอนนี้เว็บผู้พัฒนาเกมก็เลยหายไปแล้วนั่นเองนะครับเขาถอดถอนเกมนี้ออกไปแล้ว ก็เลยไม่มีตัวเกมให้สั่งซื้อแล้วนั่นเองเลยครับผมสำหรับเกมนี้เนาะซึ่งเกมนี้เล่นทั้งบน พี ซี แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับขนาดไฟล์ที่ประมาณ สี่สิบแปด เมกนั่นเองนะครับผมพื้นที่ไม่เยอะเนาะนะครับผมการสนใจลองเล่นเนี่ยโหลดที่ Twitter ไม่ก็ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับผมไม่ก็ที่บล็อกของผมได้เลยนะเกมที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนว gameplay นั่นเองนะครับการที่แบบว่าเออเราทำอะไรกับสาวคนนี้นั่นเองนะครับทำด้านหน้านะครับผมทำด้านหลังอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับก็จะมีสี่หัวใจให้เลือกนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเค ผมไม่แน่ใจว่าผมจะโชว์ให้ดูได้หรือเปล่านั่นเองนะครับก็อย่างที่เหมือนเกมที่ก่อนหน้านี้เนาะที่แบบว่ามันจะมาถึงก็ทำอะไรกันเลยนั่นเองน่าจะเป็นแบบนั้นนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวไปลองดูกันในเกมแล้วกันว่าจะเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับอ่ะลองเริ่มจากฉากแรกก่อนแล้วกันเนาะฉากนี้อ่ะจิ้มดู โอเค <laughs> ให้ดูไม่ได้นะอันนี้เป็นฉากที่เธอกำลังมวบของเราอยู่นั่นเองนะครับผมวิธีการเล่นผมน่าจะง่ายๆก็คือจิ้มกดหรือเปล่านะ แล้วก็มีเสียงครวญครางด้วยนะครับต้องปิดเสียงตัวเกมเอาไว้ โอเคก็เป็นประมาณนั้นนะครับผมให้ขึ้นภาพดูไม่ได้นะครับก็คือมาถึงมันก็ทำอะไรกันเลยนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมก็มีเสียงร้องครวญครางด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าดีนั่นเองนะครับผมเป็นแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกระดับได้เนาะแบบขึ้นลงขึ้นลงหรือว่าจะจับส่วนไหนของร่างกายของเธอก็ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคมาแล้วอันที่สองแล้วกันอันแรกผมอาจจะดำทั้งจอนะให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันมันแบบ <laughs> มันไม่มีจุดไหนที่ผมสามารถเสนอให้ได้เลยนั่นเองเลยครับผมอ่ะอันที่สองแล้วกันอันนี้เดี๋ยวดูซิ โอเคอันนี้ก็จะเป็นการขึ้นคอมของเธอนั่นเองนะครับก็ให้ดูไม่ได้เหมือนเดิมให้ดูได้แค่ส่วนหัวนั่นเองนะครับใครจะดูว่าเป็นยังไงก็ลองหลบเล่นดูด้วยกันนั่นเองนะครับเกมก็แค่เอ่อขึ้นลงขึ้นลงเฉยๆนั่นเองนะถ้าเป็นมือถือก็คือใช้นิ้วจิ้มขึ้นจิ้มลงแค่นั้นเองนะครับผมลากขึ้นลากลงแค่นั้นนั่นเองนะครับผมทำให้หัวใจมันเต็มหลอดนั่นเองนะครับจากนั้นก็เราจะหนักออกมานั่นเองนะครับผมประมาณนั้น โอเคมาในเรื่องของส่วนที่สามแล้วกันนะครับนะไปลุยต่อ โอเคที่สามนี่คือเจอก็หันหลังเนาะเราก็ทำท่าด็อกนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นข้ามเหมือนเดิม แต่ท่านี้สามารถเลือกได้นะว่าจะแบบตีก้นเธอหรือว่าจะทำส่วนไหนของร่างกายหรือว่าจะเย็บเลยก็แล้วแต่นั่นเองนะครับอันนี้ตัวเกมมันไม่ได้มีให้ทำแค่ท่าเดียวสามารถเอ่อเล่นส่วนต่างๆของร่างกายเธอได้นั่นเองนะครับ โอเคว่าตัวเกมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะผมน่าจะให้ดูได้แค่ไม่กี่ฉากนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องเซ็นเซอร์เพราะว่าถ้ากดเข้าไปในรูปหัวใจปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการมีอะไรกันเลยนั่นเองนะครับผมเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะจับส่วนไหนของร่างกายของเธอก็ได้ได้ทุกส่วนเลยนั่นเองนะครับสามารถได้อะไรอย่างอื่นอย่างอื่นได้นอกจากการมีอะไรกันนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะนะครับใครจะรู้ว่าตัวเกมเสียงเป็นยังไงระบบตัวเกมเป็นยังไงก็ลองเล่นดูได้ซึ่งเกมที่เกมนี้ก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะเนาะประมาณอย่างที่บอกไปข้างต้นคือเอ่อสี่สิบเมกเองนั่นเองเลยครับผมไม่ได้ใช้พื้นที่อะไรมากมายนั่นเองนะครับผมเล่นเสร็จเล่นครบแล้วเราก็ลบทิ้งได้เลยนั่นเองเลยครับผมถ้าใครไม่อยากจะเก็บเกมนี้เอาไว้เนาะนะครับผมลองเล่นดูได้นั่นเองเลยครับผมเล่นคลายเครียดนะครับสำหรับเกมนี้เนาะนะครับใครจะลองเล่นตัวเกมนี้โหลดที่ Twitter ไม่ Discord เนาะเกมที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองเลยครับผมเป็นเกมภาพ เอ ไอ เนาะนี่ครับผมตามนั้นนะครับผมแต่ว่าระบบตัวเกมก็ทำมาดีอยู่นะแม้ภาพจะเป็น เอ ไอ แต่ว่าระบบการเคลื่อนไหวระบบเสียงแล้วก็ระบบเอฟเฟกต์เนี่ยผมแล้วก็ด้านของ gameplay ที่เราสามารถเลื่อนขึ้นลงก็ smooth ดีนะไม่ได้มีตรงไหนที่เป็น bug เท่าที่ผมเห็นนะอาจจะดีบางจุดที่เป็น bug บ้างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคือไม่มีเลยใน smooth มากนั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะถ้าแบบเขาวาดเองอะไรเองผมคิดว่าน่าจะดีนะในอนาคตนั่นเองนะครับผมโอเคยังไงก็ใครจะลองเล่นโหลดดูได้แล้วกันนั่นเองนะครับใครชอบเกมวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นต่อไปตามชมได้เลยแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมบ๊ายบายฮะ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยไม่ตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป